สวัสดีจ้าพี่น้อง
จ้าพี่น้องจ้า
มาบางแสนจ้าพี่น้องนั่งสาดเบิ่งอาหารเมนูอาหารพี่น้องจ้าสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้ตาจ้ามารับตามานำตา
สวัสดีครับ
ตาทักทาย เอฟ ซี แม่เพ็ญของแม่เพ็ญน่ะจ้ะพ่อแม่เพ็ญพี่น้อง ตามานำโดนๆสิค่อยสิเห็นเลาดอก
จุก
มาพี่น้องมา
เอ้ามันจุกน้ำแล้ว
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรยายเอาไหมลูกกินเลย
ไม่เป็นไรโอ้เราก็กินหมดลูก
ชิบหายเลย
มามามาแม่เอาให้มาโอ้ยพี่น้อง ลูกกับมานำ
มานี่มานี่
แม่ครับขอเขาเนี่ยครับ
มานี่ลูกมา โอ้ยทางนี้ทางนี้ล้วงถังแล้ว
ไอ้อะ
โอ้อะไร
เอาเอาเขาให้ลูกเนี่ย
หมดเอาตั้งไว้ตรงนี้ทางนี้ก็ล้วงถังตัวๆเลย
หล่นเปล่าเอาหาหมองให้พี่น้องก่อนดิมันมันอันนี้พี่น้องไม่เก็บแล้วไปไม่เก็บเนี่ยขอไปอีกหน่อยนึงลูกชายมาพี่ใช่ใช่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
ถังตัว
<laughs> มาจากกินน้ำกัน มีหลายอย่าง
มาจ้ะพี่น้องจ๋า
เอาวันนี้ไทย
โต๊ะแม่นหยัง
ป้อนลูกก่อนพี่น้อง
ปูปูตรงนั้นจ้ะ
เมียนเมียน
แซ่บจ้ะปู
แซ่บปะ
ปูจืดค่ะแซ่บ
เอาเอาเนี่ยให้ลูกลุงอยู่ใส่นี่จ้ะ
ลุงก็เดี๋ยวนี้จ้ะ
เมียคุณหัวควรเข้าทาง
คุมทรัพย์ลุงถังพี่น้องเพิ่นหัวไป
พี่น้องเบิ่งบรรยากาศดูครับผม อันนี้มาแบบชิลๆพี่น้องกับข้าวกะลายให้ลูกกินก่อน
นี่เด้เส้นนี้เลยจ้ะ
บุฟเฟ่ต์ลูกเนาะ
จ้ะ
บุฟเฟ่ต์ลูกบุฟเฟ่ต์ครอบครัวตาแล้วก็มา
ครอบครัวอีพี่น้อง
บ่ได้เอาไม้มาเสียบเนาะ
จ้ะ
พี่น้องเบิ่งกับข้าวลูกว้าน้องเห็นบ่อืมสิบ่เห็นหมดซุคนดอกจ้ะ
ตำซั่วรวมมิตรจ้ะอันนี้
เออ อันนี้หยัง
ตำกล้วย
ตำกล้วย
อันนี้ยำไข่แมงดา
อ๋อ อันนี้อิหยัง
ทอดทอดที่ปูจ้ะพี่น้อง
ทอดอีปู
กุ้งทอด
กุ้งทอด แล้วกินบัดนี้พี่น้อง
มาจ้ะพี่น้องจ้า
บ่เห็นก็ตามมันล่ะเนาะ
บ่เห็นก็ตามจั่งใดเนาะก็ต้องกินตัวเนาะจ้ะโอ้ยไปทางไม่เพชรอีกจ้ะ
บ่ทันได้เว้นบ่
เปล่าไปกินเรื่อง
โอเคส่ำนี้ก็พอละ
จ้านั่นน่ะ
แซ่บบ่แม่นแซ่บโอ้ยบ่ใช้มือก็บ่แม่นอั่นแม่เพ็ญ Channel แล้วเนาะพี่น้อง
ใส่มือดีกว่า
อืมอะ อืม
เอา
ว้าวจ้ะ เอาชิ้นเดียว ไม่มีเสียง จะใส่แมงดาบ่ได้ที่
เอาบ่ตัวใหญ่
อืม
แซ่บแซ่บพี่น้องจ้ะ
พี่น้อง
นี่ก็ตัดตัวน้อย
อันนี้ไข่แมงดา แม่เพ็ญสิชิมเบิ่งหน่อยเด้อพี่น้อง อืม
เปลือกไข่เอาทิ้งใส่นั่นด้วยนะลูก
แซ่บจ้ะ
เก็บเป็นขยะนะลูกนะ
ห้าสิบบาท เป็นไงบ้าง
อย่างจ้ะ
ห้าสิบบาทอยู่เนาะ
ตัวใด
แมงดา
ก้อยหาสิบจ้ะ
อืม
นี่หัวหอยมาไหมยัง
อันนี้สิเป็น
แซ่บป่ะครับ
ตำกล้วย พี่น้อง แซ่บ แซ่บมาละ
ไหนแม่จับกล้วยแซ่บนะ
แซ่บมาละไม่ละบอก
ทำยังไงเลยโหด จับกล้วยมาพี่น้องจ้ะ
แซ่บมาละใส่
มาละยัง แซ่บ
โอ้ลมดีเนาะ ได้ไปเด่นน้ำนะพี่น้องขึ้นมาไหม คนครับต้องเดินเดินทอง อันนี้ที่เป็นนั่น ตำปลาพี่น้อง หลายอย่างเนาะ
กับปลารวมมิตรเนาะ
แมน
นี่ไงลูกจ้อยอ่ะ อยู่ใจ จิ้ม
เป็นไง น้ำแข็งเนาะ เอาน้ำให้ตา
ได้แม่จ้ะ
เอาเจ๊ เจ๊ลงจ้ะ ตาน้ำบ่หรือว่าจังไง
บ่มันเขา
เดี๋ยวจะไปซื้อน้ำมากินกับตาอยู่ตัวไปกินอันนี้ก่อน
เนาะซื้อน้ำมากินกับตาก่อน น้ำอันนี้มันบ่ถึงว่าซั่น
อืมแซ่บพี่น้องจ๋า
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนล่ะพี่น้อง ถ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์ ให้ช่องของแม่เพ็ญ Channel นี้ด้วยจ้าพี่น้องจ้า
กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยจ้ะพี่น้องจ๋า
เป็นกำลังใจให้ช่องของแม่เพ็ญ Channel ด้วยจ้าไปแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ